ครับสรุปประเด็นทองคำนะครับคุณผู้ชมครับประจำเช้าวันที่ 27 เดือนมกราคมของเรานะครับราคาทองคำโดยภาพรวมก็ยังอยู่หน้า buy อย่างชัดเจนครับแต่ว่าในช่วงเช้านี้มีปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงไปที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสให้กับพี่ๆขา sell ในการแก้ตัวและก็เป็นโอกาสที่ดีของพี่ๆขา buy ด้วยที่ว่าถ้าราคาทองคำจะย่อตัวลงมานะครับนักลงทุนก็จะสามารถพิจารณาในการออกไม้ buy เพิ่มได้ส่วนสาเหตุที่ราคาทองคำลงกระผมก็ได้แจ้งอย่างชัดเจนแล้วนะครับเกิดจากการที่ว่าดอลลาร์แข็งค่าในช่วงเช้านี้เพราะว่าเป็นข่าวเกี่ยวข้องกับการขึ้นภาษีจากลุงโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐครับต่อประเทศโคลอมเบียนะครับราคาทองคำนะครับเวลาย่อตัวลงมาเป้าแรกที่เขาจะลงไปชนซึ่งคาดว่าน่าจะยังสามารถลงต่อได้นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่การขึ้นของดัชนีดอลลาร์นั้นยังเหลืออีกเยอะพอสมควรเลยครับนักลงทุนหลังจากนั้นนะครับถ้าราคาทองคำย่อตัวลงมา 2,757.94 เราจะมารอดูอาการกันครับว่าราคาทองถ้าแตะตรงนี้แล้วนะครับเขาจะสามารถลงต่อได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาแตะแล้วก็ป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวประมาณ 2757.94 หลายต่อหลายชั่วโมงก็ยังไม่ผ่านลงมาแตะแล้วเด้งแตะแล้วเด้งนั่นแปลว่าการฟื้นตัวของราคาทองคำจะเกิดขึ้นได้ไวมากคนที่ใจร้อนหน้าบายถ้าอยากจะมีของเลยนะครับนั่นถูกก็อาจจะพิจารณาในการเข้าตรงนี้เลยหลอดน้อยๆครับแต่ต้องเรียนแจ้งด้วยความจริงใจว่าตัวเลข 2,757.94 ตรงนี้ไม่ได้เป็นตัวเลขที่แนะนำบายนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่แนวรับย่อยนิดเดียวเองถ้านักลงทุนใจถึงถึงจะสามารถกดได้แต่แนวรับที่ ค่อนข้างที่จะ recommend นะครับหรือว่าแนะนำเลยในวันนี้เนี่ยคือ3ตัวด้านล่างครับ3ตัวด้านล่างก็คือ 2,742.95 2,721.57 และ 2,699.56 ระยะความห่างชั้นตรงนี้จะอยู่ที่ 4,300 กว่าจุดดังนั้น ตอนนี้เรามีโจทย์แล้วครับสำหรับขา buy โจทย์ก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราต้องเทรดหน้า buy อยู่ที่ประมาณ 4,300 กว่าจุดเราจะเทรดอย่างไรชนิดที่ว่าถ้าโดน SL หลุดต่ำกว่า 2,700 ลงไปเราจะบาดเจ็บไม่มากนะนี่คือโจทย์ที่เราจะต้องหาคำตอบให้กับตัวเราเองในช่วงเช้าวันนี้ครับเพราะว่าถ้าเราหาคำตอบให้กับตัวเราเองในช่วงเช้าวันนี้ได้ นักลงทุนก็จะสามารถเทรดได้ครับแต่ถ้าคำตอบที่ได้รับก็คือตัวเลขติดลบมากเกินไปหรือว่าพอร์ตระเบิดเลยอันนี้แปลว่าไม่เหมาะสมครับเราไม่สามารถเทรดกรอบใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงผมฝากการบ้านตัวนี้ไว้ด้วยนะครับและถ้าถามว่าถ้าเป็นคุณนี่คุณจะ buy ตรงไหนดีคะผมตอบได้เลยครับว่าก็ในโซนน้ำเงินตรงนี้แหละแต่คิดว่าพอร์ตนี้เนี่ยมัน run ด้วย EA นะครับเดี๋ยวเขาน่าจะเริ่มรับ buy ให้ผมแล้วล่ะตั้งแต่บริเวณแถวนี้เลยแต่ถ้าส่วนตัวจะกดก็คือเป็นแถวๆตรงนี้ครับนักลงทุนอันนี้คือแจ้งอย่างชัดเจนแล้วนะครับทีนี้เมื่อขา buy เข้าใจตรงกันแล้วนะครับรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยและฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับภาพรวมในระยะยาวยังไม่น่ากลัวใช่ไหมคุณยังไม่น่ากลัวก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลยครับก็คือทองเนี่ยลงต่อได้นะครับอาจจะลงจนหลุดมาถึงโซนน้ำเงินตรงนี้เลยแต่จะเป็นการลงชั่วคราวแบบระยะสั้นเพราะท้ายที่สุดแล้วยังไงก็จะสามารถดีดตัวกลับขึ้นทำไฮใหม่ได้ครับผมประมาณนี้เลยครับแต่มาลงพร้อมกับตลาดหุ้นเลยนะคุณถูกต้องตลาดหุ้นควรจะลงอยู่แล้วแล้วก็ควรจะลงเยอะด้วยนะครับถ้าตลาดหุ้นไม่ลงเนี่ยทั้งที่ลุงทรัมป์ของเราได้มีการประกาศขึ้นภาษีไปตรงนี้จะเป็นเรื่องที่แปลกมากแบบนี้เรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวตามหลักพื้นฐานและความจำเป็นนะครับต่อมาครับนักลงทุนครับราคาฝั่งของขา sell กันบ้างขา sell นะครับจะมีบางคนที่เริ่มที่จะมีโอกาสในการหลุดรอดปลอดภัยและกับบางคนที่ยังไม่มีโอกาสเพราะคิดว่าไม่น่าจะลงถึงครับเริ่มต้นจากคนที่มีปัญหามากๆก่อนเลยคนที่มีปัญหามากๆก็คือว่าทองคำนะครับคนที่มีไม้ sell ต่ำกว่า 2,700 ผมถือว่านี่คือการย่อตัวที่เป็นโอกาสดีนะครับและจะมีโอกาสลงได้เป็นพันจุดเลยนะสำหรับในช่วงสายๆบ่ายๆของวันนี้เว้นแต่ว่าเขาไม่ผ่าน 2757 แต่ถ้าหลุดตรงนี้ลงชนิดที่ว่าไม่จอดเลยครับผมไม่สามารถปรับฐานแถวนี้ได้ผมจะหลุดอย่างเดียวเลยแสดงว่าจะลงเป็นพันจุดเลยถ้านักทุนนะครับติด sell ลึกมากๆก็เตรียมพิจารณาในการแบ่งคัดตัดขาดทุนครับเพราะว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของนักทุนแล้วแต่สำหรับคนที่ไม่จำเป็นต้องแบ่งคัดตัดขาดทุนครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะพอร์ตกลับมาฟ้าได้คือ 1 คนที่ติด sell แถวๆตรงนี้ครับ 2742 2757 บริเวณโซนสีดำหรือว่าห่างจากกราฟทองอีกประมาณ 2,000 จุดแถวๆนี้มีโอกาสจะเคลียร์ได้ทั้งหมดเลยไม่มีความจำเป็นต้องออกไม้แก้แต่อย่างใดครับและคนที่ได้กำไรมาตั้งแต่ด้านบนเลยเขาถามว่าแล้วพี่จะสามารถรันกำไรไม้ sell ต่อได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าให้พี่ช่วยดูตัวเลข 2757.94 ให้ผมนะครับซึ่งห่างจากกราฟปัจจุบันแค่ 500 จุดเองถ้ายังลงอีกจนหลุดตรงนี้อีกแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาจะไหลแล้วนักทุนครับมันก็จะสามารถถือรันกำไรต่อได้เลยแต่ถ้าถามถึงตอนนี้ทองคำแม้ว่าจะย่อจากยอดเนี่ยมาที่ประมาณ 2,300 จุดแล้วแต่สำหรับผมแล้วมันยังใกล้เกินไปครับยังไม่มีหลักประกันใดๆเลยว่าทองคำจะไม่ย้อนกลับนะเพราะเราก็แจ้งอย่างชัดแล้วว่าการลงในรอบนี้มันจะเป็นการลงระยะสั้นและเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อก็ต้องมาพึ่งพาสวดมนต์นะครับภาวนาให้ดอลลาร์แข็งค่ามากๆนะครับแล้วก็ทองลงจะหลุด 2757 ลงไปมันถึงจะสามารถลงแรงไกลๆได้และผมก็จะได้ไปรับไม้บายจากด้านล่างมาด้วยเพราะโดยส่วนตัวแล้วผมเองก็ไม่อยากจะเทรดเหมือนกันครับตรง 2757 มันเป็นแค่จุดวัดกำลังกราฟแต่ไม่ได้เป็นแนวรับสำคัญแต่อย่างใดอันนี้แจ้งกับคุณผู้ชมไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับแล้ว ถ้าเกิดจะต้องเลือกเทรดสักหน้าใดหน้าหนึ่งนะคุณจะเทรดหน้าไหนครับก็เหมือนที่นักทุนรู้กันดีนะครับผมจะเป็นคนที่รอย่อแล้วก็เทรดหน้า buy อยู่ดังนั้นจุดในการเทรดที่เหมาะสมกับผมจะอยู่ระยะ 4,000 จุดตรงนี้ครับถ้าหลุดไปก็จะเตรียมตัวพิจารณาในการแบ่งคัดตัดขาดทุนด้วยเช่นเดียวกันจะไม่ถือยื้อให้เกิดปัญหาต่อไปในอนาคตครับ นี่คือการสรุปประเด็นทองคำของเรานะครับคุณผู้ชมครับ ใครมีคำถามอะไรสอบถามได้เลยนะฮะพี่การบอกว่าติด sell ที่ 2717เนี่ยหายใจได้บ้างไหมเนาะสัปดาห์นี้นี่ครับเดี๋ยวพี่การลุ้นตามลำดับเลยนะ ถ้าหลุดตรงนี้ได้แปลว่าแสงสว่างที่ปลายวงเริ่มมาหลุดตรงนี้อีกโอ้แปลว่าพี่การมีโอกาสจะเคลียร์แล้วครับเพราะการเข้ามาอยู่ในโซนกรอบสีน้ำเงินได้เนี่ยแปลว่าระยะทางในการลงเนี่ยมันจะเหลือหลายพันจุดเลยแต่นั่นแหละครับมันก็จะเป็นการลงและเด้งกลับขึ้นมาอยู่ดียังไงพี่การก็ใช้โอกาสนี้นะครับในการแก้ไขสิ่งที่มันผิดพลาดไปก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับผม